หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจจินวารุผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยวว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง 129 บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook จินวารุ หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษ หากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew จิมรู here สวัสดีครับ ผมเจมส์จิมรูนะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ patch 2.4 ที่ทุกคนกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ หลายๆคนก็คงจะมี meta ใหม่ๆ build ใหม่ๆ เข้ามาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ใครนะครับผมที่คิดว่าแชมเปี้ยนตัวไหนหรือว่า build ไหนที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ถึงความเก่งกาจได้เลยนะครับในวันนี้ครับเรื่องที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือเรื่องของบั๊กใน patch 2.4 ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับพูดตรงว่าหลังจาก patch 2.4 มีการอัปเดตมานะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ยทำไมมันมีบั๊กเกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ บ้างก็เจอบั๊กดินน้ำมัน บ้างก็เจอบั๊กเสียงไม่ออก อะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแจ้งถึงปัญหาและวิธีการแก้ไขให้ทุกคนนั้นเข้าใจกันครับ หลักๆแล้วนะครับผมจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ปัญหาหลักๆ ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือปัญหาแรกครับทำไมเกม League of Legends Wild Rift ของผม มันถึงไม่อัปเดตเป็น patch 2.4 ครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะต้องไปที่ตัวของ Google Play ครับแล้วก็ทำการอัปเดตเกมผ่านจากตรงนั้นนะครับแต่นั่นก็เป็นปัญหาครับผมเพราะบอกว่าพี่ครับทำไมตัวเกมมันต้องอัปเดต patch นานจังเลยไอ้ตรงส่วนนี้นะครับทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือรอครับถ้าเกิดว่าใครนะครับรอนานมากจนเกินไป แนะนำนะครับว่าให้ทำการลบเกมทิ้งแล้วโหลดเกมใหม่ไปเลยครับ พี่ครับ อันนี้คือโหลดเกมใหม่หรือว่าอัพ patch ครับเนี่ยทำไม patch มัน 2.2 จิกเลย อันนี้นะครับผมก็พูดตรงว่าเป็นการอัปเดต patch นะครับ ซึ่ง patch ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นนี้ patch ใหญ่มากๆ ดังนั้นนะครับก็คงไม่แปลกหรอกครับที่ตัวเกมจะต้องมีการปล่อย patch ออกมา แต่ผมก็ต้องยอมรับว่า patch 2.4 ในครั้งนี้มันใหญ่จริงๆครับ อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้เล่น patch 2.4 ในตอนนี้นะครับก็สามารถไปอัปเดตในตัวของ Google Play ได้เลยนะครับ ปัญหาต่อไปนะครับนั่นก็คือ Wild Rift ภาพดินน้ำมัน คงจะแปลกใจนะครับที่หลายคนนั้นลองเข้าไปเล่นในเกม League of Legends Wild Rift และมีตัวละครมันสีแปลกๆ บางคนก็สีมันออกขุ่นๆ บางคนก็ออกสีใสๆ ดูแล้วมันไม่สวยงามไม่ตะการตาอะไรเลย มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในจุดนี้นะครับทางผู้พัฒนาเองไม่ได้ใส่ไว้ในตัว patch note ของ patch 2.4 แต่อย่างใดนะครับ แต่เกิดจากการที่ผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะให้ตัวเกมนั้นมีการ downgrade เรื่องของกราฟิกลง เพื่อให้ผู้เล่นที่มีโทรศัพท์มือถือที่สเปคไม่ค่อยแรงเนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ใครนะครับผมที่เจอปัญหาว่าตัวละครสีซีดตัวละครมันไม่สวยเหมือนเดิมนะครับ วิธีการง่ายแสนง่ายครับก็คือการที่เรานั้นไปปรับกราฟิกให้มันสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ขึ้นว่าขอโทษด้วยนะครับผมอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนั่นก็แปลว่ายินดีด้วยครับมือถือของคุณนั้นไม่รองรับในการปรับภาพให้สวยขึ้นกว่านี้ได้แล้ว ซึ่งในจุดนี้นะครับผมก็แก้ได้ 2 อย่าง อย่างแรกนะครับก็คือเล่นตามสเปคที่ทาง Riot นั้นกำหนดมาให้ อย่างที่ 2 ก็คือซื้อมือถือใหม่ และมือถือใหม่เนี่ยขอแนะนำว่าให้ซื้อความจำที่มากกว่า 64 จิกขึ้นไปนะครับ 128 จิกขึ้นไปยิ่งดี เพราะว่าตัวเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ดังนั้นเราต้องเผื่อในส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ ปัญหาที่ 3 นะครับ นั่นก็คือทำไมผู้ใช้ iPhone เสียงเกมถึงเบา ปัญหานี้นะครับจะเกิดขึ้นกับคนที่ใช้งานเป็น iPhone ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยการที่เวลาที่เล่นเกมไปสักพักนะครับ ปรากฏว่าเสียงในเกมนะครับมันไม่ยอมออก หรือถ้าเกิดว่าออกเนี่ยก็ต้องเปิดเสียงดังมากๆเลยครับถึงจะได้ยิน และลำโพงที่ยินส่วนมากเนี่ยจะเป็นลำโพงหูฟังนะครับผมก็คือลำโพงเล็กๆนะครับผมที่อยู่ตรงตัวเครื่อง หรือบางทีอาจจะออกข้างเดียวบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปัญหาแบบนี้นะครับก็สร้างความน่ารำคาญให้กับคนหลายคนมากๆเลย แต่มันก็มีวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายดายเลยครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับนั่นก็คือ อันดับแรกนะครับเราต้องไปที่ setting ก่อนนะครับแล้วเราก็พยายามหาแอปพลิเคชันของ Wild Rift ให้ได้ครับ แล้วเมื่อเรียบร้อยนะครับเราต้องเข้าไปที่ allow Wild Rift to access นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับให้ไปดูตรงคำว่าไมโครโฟนครับ ปรับตรงไมโครโฟนนะครับให้เป็นแบบปิดไว้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเสียงเกมก็จะกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีตัวของคำถามอะไรมากมายแบบจิปาถะเล็กน้อยใน patch 2.4 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแชมเปี้ยนเนี่ยจะมาเมื่อไหร่บ้างนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถบอกเป็นวันเวลาได้นะครับ แต่ว่าผมสามารถแจ้งได้ว่ามาเดือนไหนบ้างนะครับ ในเดือนนี้นะครับตัว Akshan ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในเดือนถัดไปครับคือเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมนะครับ ตัวละครที่จะมาตัวต่อไปนั่นคือตัวของ Thresh นั่นเองครับ ใครที่เป็นสาวก support นักล่าวิญญาณคนนี้นะครับผมก็สามารถเตรียมตัวรับแรงกระแทกในการ hook ศัตรูได้เลยนะครับในเดือนหน้า ส่วนตัวละครอีก 2 ตัวนะครับนั่นก็คือตัวของนูนูและตัวของแบรนด์จะมาในเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่า 2 ตัวละครนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตัวของนูนูนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งป่าได้ดีมาก เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์ป่าได้เก่งสุดๆเลยครับ ส่วนตัวของแบรนด์นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2ตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็น mid lane หรือว่าจะเป็นตัวของ support นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า damage แรงทั้งคู่ ดังนั้นใครนะครับผมที่เป็น mage สายแบบ burst ฆ่าอย่างเดียวนะครับผมตัวของแบรนด์ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ และสำหรับ patch 2.4 นะครับ บางคนก็อาจจะเจอปัญหายิบๆย่อยๆนะครับผมเช่นทำไมตัวเงินมันหายไปนะครับ บางคนไวคอหายก็มีนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเจอปัญหาติด bug นั่นนู่นนี่นะครับ ซึ่งเพื่อนนะครับสามารถทำการแจ้งปัญหาได้โดยง่ายนะครับ โดยวิธีการที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือเข้าไปที่ Google ครับ และเขียนคำว่า Wild Rift Support ไทยเพียงเท่านี้ครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปที่ลิงก์แรกครับ แล้วก็สามารถยื่นคำร้องให้กับทาง Riot ให้ทำการจัดการปัญหาได้เลยทันทีครับ โดยปกติแล้วนะครับอีเมลที่ตอบกลับมาค่อนข้างจะเร็วและไวมากๆ ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีคนตอบคืนกลับมาอย่างแน่นอนครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นปัญหาหลักๆสำหรับ patch 2.4 ซึ่งบางอันนะครับผมก็อาจจะไม่ใช่บั๊กหรือว่าบางอันก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบมากกว่านะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะ ส่วนเรื่องของการแบนแชมเปี้ยนตอนนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถไปแบนกันใน rank ได้เลยนะก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าใน patch 2.4A นั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชมเปี้ยนไอเทมหรือระบบเกมต่างๆ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ Riot ได้มีการลาพักร้อนประมาณ 2 สัปดาห์ นั่นก็หมายความว่าตัวของ Riot นะครับผมจะทำการกลับมาอีกครั้งหลังจากวันที่ 16 เดือนสิงหาคมนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะมี patch 2.4 ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยก็มีการอัปเดตมาตามแผนแล้ว ยังไงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับ ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมกับ ChiliPay ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเติมที่นี่ได้เลยนะครับ รับรองเลยว่าเติมแล้วถูกกว่าสะดวกกว่าอย่างแน่นอนครับ เมื่อเติมแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า